ข้าวเหนียวมูนสองสีนะคะ หมู เหนียวนุ่มข้ามวันข้ามคืนนะคะ จิ้มกับแกงคั่ว ไก่เนื้อนะคะ แกงคั่วกะทิไก่เนื้อนะคะ ไม่เลือกเอาเฉพาะเนื้อเน้นๆนะคะ ไว้ให้ ลูก นะ ลูกจะกินนี่ ไม่ตักเอาเฉพาะเนื้อ นะคะ ตั้งแกงจะตั้งไฟให้นานๆให้เล่นไฟนะคะ แกงจะได้เหนียวข้นจะยิ่งอร่อยนะอร่อยได้ใจเวลาเราปั้นปั้นข้าวเหนียวแล้วมาจิ้มนะคะ มันจะติดดีนะคะ แล้วก็เข้มข้นดีนะคะ นะ เด็กๆชอบนะคะ ไก่เนื้อนะคะเพราะมีเนื้อเยอะ ลูกๆจะเน้นเนื้อเนื้อนะคะ แม่ทำไม่ค่อยจะเผ็ดเท่าไหร่นะ ใส่เครื่องเทศนิดหน่อยเอง เพราะว่าลูกไม่กินเผ็ดเพราะว่า รสจัดนะลูกไม่ค่อยจะ